ไม่ต้องรวยก็ได้หนูทำงานหนูเป็นคนทำงานหนูชอบทำงาน ก็ไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ยกตัวอย่างสเปคชอบแบบดาราท่านไหนชอบแบบพี่เจ <laughs> แค่เป็นทรงๆนั้นหนูชอบคนที่ขาวคิ้วเข้มๆจมูกโด่งๆปากบางๆมือสวยๆยิ้มน่ารักสเปคสเปคพี่เจแต่ไม่ใช่สเปคแต่แค่เออเขาน่ารักแต่ถ้าสเปคจริงๆจะเป็นชอบชอบคนสูงชอบแบบขาวๆตาโต แบบตาไม่ตีอ่ะ เออแต่สองชั้นหลบในหรืออะไรก็ได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่เอาแบบตีแบบเนี้ยไม่เอาคิ้วเข้มจมูกโด่งปากบางๆมือสวยๆแล้วก็ยิ้มน่ารัก <laughs> ยากไปปะ โมเม โอ๊ย ทุกคน โมเมนโมเมน แบบ feel feel พี่เจดอะ นะ แต่เจมจิพี่แต่เจมพี่เจเจมจิก็อืมก็นั่นอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ใช่แต่ว่าแบบ มันจะมีอยู่คนหนึ่ง โมเมนสเปคเดียวกันใช่ไหมหล่อเย็นชาหล่อเย็นชาไม่ได้นะเดี๋ยวมาเย็นชาใส่หนูหนูกรี๊ดนะ ไม่ใช่ไม่ใช่หนูไม่ได้พูดให้ทุกคนนึกถึงพี่เต้ยนะไม่ใช่นะหนูแค่เล่าให้ฟัง โอ๊ย <laughs> มาริโอพี่มาริโอก็ชอบแต่แบบชอบแบบพี่เจด แบบขาวๆจมูกแบบ โตคิ้วเข้มๆหน่อยปากเล็กๆยิ้มน่ารักเนี่ย แล้วก็มือสวยๆโอ้ยไม่ใช่ดูเขินพี่เจดดูเขินพี่เจด ไม่ใช่โอ้ยทุกคนหยุดหยุดหยุดไม่ใช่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  ทรงเอหรอทรงเอน่าจะไม่ใช่แนว เพราะว่าน่าจะไม่ใช่แนวทรงเอต้องแบบ เป็นเอ่มจริงๆพี่พี่ทรงเอหล่อน่ารักเยอะมากแต่ว่าหนู หนูชอบแบบ taste ดีแต่งตัวดีๆหน่อย taste ดีๆแบบ เออไม่ได้บอกว่าพี่ตัวเอแต่งตัวไม่ดีนะหมายความว่าไงอะจะพูดยังไงดีอะ ชอบแบบ เออนั่นแหละ <laughs> โอ๊ยไม่ต้องรวยก็ได้ขอหล่อ ไม่ต้องรวยก็ได้ขอหล่อเดี๋ยวทำงานเดี๋ยวทำงานเหมือนกันหนูชอบทำงาน ต้องเป็นคนหล่อ หล่อแล้วก็แบบ อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ